ถ้าณวันนี้ เอ็ม วี ตัวนี้ หรือว่าสิ่งเหล่านี้ที่ทำนะวันนี้ได้ไปถึงน้อง น้องก็คงได้รับรู้แหละครับ เพราะว่า มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะที่เรา อยากทำด้วยกัน แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ทำ นะฮะ ก็หวังว่าวันนี้เขาคงจะเห็นแล้วก็คงจะยิ้มอยู่ลึกๆอยู่ข้างบน ขอให้หนูมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้อยู่บนนั้นแล้วก็ขอให้หนูเป็นที่ ยินดีสำหรับทุกๆคนบนนั้น ในโลกแห่งนั้น แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงอะไร เดี๋ยววันหนึ่งพี่จะดีขึ้น แล้วเมื่อไหร่เมื่อนั้นเราคงได้เจอกัน
ขอให้คำสัญญา ฉันจะรักรักแต่เธอ ต่อไป